สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องสบายดีสมงสบอน พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องช่องน้องอลิน ตั้งขึ้นแล้วพี่น้องตั้งเสาแล้ว คอกแบะหัวหน้าพี่น้อง <coughs> คอกแบะบ่าวบอยตั้งเสาขึ้นแล้วพี่น้องเสาหกต้นเนาะ สูงพอดี สูงคักอีหลี บัดนี้ตะกี้ว่าย่านแต่มันต่ำเนาะ พื้นมันก็ มันน่ะ สูงคักอีหลีบาดนี้ อืม แดดก็ออก เช้าเลย
โอ้ย เอา
มันสิคมบ่ ฮ้อคมบ่บ่ซื้อบ่จ๊ะ
โอ้ เขาเจ้าพัน
ปิดแล้วแม่น้ำนะ ปิดได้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 ไม่ได้นะ อยู่ห้องน้ำบ่ มื้อนี้เราก็มาตั้งเสา ปาดโธ่ สูงจนเทินเลย สูงเฮ็ดจนเทินเลยเสียแต่ บากเสาพี่น้องเอ้ยเนาะ บากเสา เฮ็ดแนวนี้ก็เฮ็ดเอาโฟมอันนี้มาเฮ็ดบากเสา แล้วมันจั่งสิเพียงอันนี้กระตูดกระติโอ้ย ได้แป้งหลายขนาดนี้ มีอยู่อันอันนั้นนะ มีอยู่อันแนวตัด ปูนนะ เออ บ่มีบ่ มันสิได้แปลงลายอะแปลงลายเด้อตัวบากมันนี่ เสาก็ เสาก็กง ไอรินมือละบ่ไอรินมาเฮาโรงเรียน เออ จมอยากได้สุดเขาโรงเรียนแม่ไปซื้อให้บ้านนี่ ซื้อกับเส้นนะบ่จัก <laughs> ซื้อเส้นบ่จัก พอเฮ็ดงานแล้วสิจ่ายว่ะ เบิดสามร้อยพุ่นได้ คือแพงแต่ของเด็กน้อยก็ จนว่าซ้ำของผู้ใหญ่อะแล้ว
ผู้ใหญ่นะบ่แพง
อืม
อันนี้แม่นใหม่นี่
ใช่ ตะกี้จักโต แบะแล้วนะ สี่ มาเพิ่มมาเพิ่ม มาเพิ่มอีกแปด เป็นสิบสอง มื้อนี้วันหยังวันศุกร์ ยินว่าเขาให้ไปคั่วซีนจักสิบ จักโมง อืม ฟังเบิ่ง คันเขาให้ไปตอนเช้าก็แต่เช้า เขาให้ไปตอนแลงก็ใครนี่ หาเอาน้ำแข็งมาเด้อเอาแต่น้ำแข็งบ่ จะแม่นสะอาดเนาะพ่อบ้านกลม <laughs> จักอี ฮะเสือนักเรียนนะ อาทูป้าลุงได้อานักเรียนนะเออ
นักนักเรียนไปไปไม่ใช่ไปเรียนไปซื้อขนม ไอรินเบอร์จักพัน
ไอรินเบิดหกพันกีบป่าวัน
เออไอ้อัตตี้เบอร์สหาบาท
ไอรินเบิดหกพันกีบ
มาพากินเบิดหลายก็โม
เมื่อเช้าเฮียนเบอร์ไลก็โมโอ้ยอย่าเห็ดลูกอย่าเห็ด
บ่เขาบ่
เออเหลือสี่พันกีบ
เหลือสี่พัน
อืม
ดื้อก็โมติเคียนมึงน่ะ
พอพอเอาเงินเหลือสี่พันกีบ
ดื้อแต่ว่าหมูเห็ดบ่เห็ดหมู
เหลือสี่พันกีบเออเอาไว้ไปมื้ออื่นเด้อ
บริษัทขนส่ง
เด้อ มาโอ้ยเมื่อคืนพออ
เออีตอนแรกเอาไม้ลงแรกไปอีก
อืม
ยู่เป็นยู่เพิ่น
นักเรียนทำความเคารพ
ถูหน้าแม่
ปาดนางอันนี้กับปลาเอิบด้วยกีบด้วยโบ
ถูแล้วแม่
อืม
เป็นไส้ข้อสิฮักเลยแหละมันโพด
ว่า นักเรียนทำความเคารพ
อันนักเรียนคนนี้ไม่ได้อยากซื้อนักเรียนคนนี้นะไม่เห็นอะไร
เออ อันนี้เด้ นักดื้อบ่
อันนั้นได้จ้ะ
ดื้อตื่นมามีแต่
นักดื้อ
นักดื้อ
ไห้
เว้ย
อย่าอมมือนะ
เฮ้ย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 
ผมผม อย่าอยากกินถอดเสียผม
ฮะ
ให้
ให้ลอย
มาแต่โรงเรียน
ลอยเอามาได้เสือ
มาแต่โรงเรียน
ในครัวเฮ้อบ่ ฮะ เออ ครัวเฮ้อ เออเดี๋ยว
อืมผู้เอาเฮ้อแม่ซื้ออันหนึ่งสองพันกี่
มา
บางทีมาผันหัวจนน้ำตาแตกน้ำตาแตน คู่คู่ผ้าเล่นมักเสือไหลหมูอันนี้ปาน ปานเป็นเสือ อันล้านกวนเป็นหมู
เออ
ช่วงนี้เขาจับแขนกันล้อมพง แล้วคู่ว่า
เออ
มุดมันบักไอ้ล้านกวนนะ
บ่
ผ่าอื้อไปมือน้ำมันลุดจะหงายปางงางเนาะ หัวจนน้ำตาแตกน้ำตาแตก
อันเหลือได้ประเด็นนะ
อันบักอันนั้นพัดบักใหญ่สูงอะ
ฮะ ได้ซอสี
มันใหญ่กว่าหมู
เออ
ไอ้มุดกับบ่มุดขาอื้อ
เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้อย่าสะ เก็บไว้เก็บไว้
ปางงางเลย
เอาไว้ไปเรียนมื้อแรง มื้อแรงอย่าไปเยอะ อืม อีลอยไม่ดื้ออ่ะ ฮะ
ตีได้ดื้ออยู่
อ่ะ
ตีก็ดื้ออยู่ ตีก็บ่ดื้อดื้อแต่บักอ้ายทีเดียวน่ะ เขาเอาอยู่บ่สามสิบพัน
ยังไม่ทันเบายังไม่ทันพูดเลย เอาไปแล้วเขาเฮียน ไปหอดเข้าเขาหอเฮียนกันเลย
เขียนประเดมันนี่เก็บไว้แม่ซอปื้มนะ ปื้มซอนะเก็บไว้
เก็บใส่ถุงไว้เดี๋ยวนี้
เก็บไว้เก็บไว้
เก็บใส่ถุง
พอไปคืนได้ก็ได้สินะ
เก็บไปทงไว้เร็ว
สีเดียวกับตีเลย
สีเดียวกัน
ฮะ
พี่ปื้มมาเฮาพี่ ปื้มนะเฮาพี่
นี่เจ้าหญิงเอล
นี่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 มันถุงโลงนี่เอาเฮาถุงโลง
ตัวไหนแพงกว่า
ถุงน้อยอันนี้เอาไว้ม่องเอาไว้ซอนี่ เอาไว้ซอสีนี่ เออ
ตีซื้ออะไรป้าซื้อมาให้
เออโอ้ย
เออป้าเอามา
ให้น้ำไปกินอี
ระวังเด้อเดี๋ยว
ว่า ให้น้ำไปกินอี
มีขนมได้อายนาย
เอ๊ะ อ่าเก็บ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 ปื้มนะเก็บเก็บ
มันคาคออยู่เขาถามน่ะมันคาคอน้องเขาอยู่
ค่ะ ยายมันกินมันจะฆ่าคอ
ของตีน่ะเสียไปเลย
เก็บไว้เก็บไว้
บ่ได้ซื้อของเก่าเฮาตะกี้ ของแม่มันตะกี้ใส่กล่องไว้เพื่ออะไร
แสดงว่าแม่มันไม่ได้เค้นเลย
เก็บ
แม่มันมีแต่เลาะอย่างเดียวเลย
เอาไปไว้บ้านนี่แก้อ้อเสื้อผ้ามันสิเปิ้น
แม่มันอันนี้เดี๋ยวได้ซื้ออันนี้ซื้อแต่ซออันเดียวนี่นะ
เออ แก้เสื้อผ้าไว้ มันสิเปิ้น
จินดาว่าของเฮาของเฮาได้ของลูกข่อยเด้อว่ะของเจ้าของเจ้าเอาไปถิ่มเอาข่อย
น้อง
ฮะ แก้ไม่ไล่
เป็นนักเรียน เออนักเรียนแม่น้องไปเป็นนักเรียนเรียนนะลูกเอามา
มันอยู่ยังคงใหญ่ มือเดียวมึงอย่าเต็มตื้อเลยติตี้
ตีบ่มีอะไรตีนะมีอะไรเยอะกันเอ๊ะเก็บแน่
โอ้นักเรียนอะไรเนี่ย ทำไมมีเสื้อปักชื่อด้วย
เสือเอื้อยเสือเก่าเอื้อยเอื้อยขอหอม
เขาหอม
อืม เอ้ยยัง
เอื้อยมีลาบูบู
บัดอ้ายเด้
อ้ายเมียบูบู
ลายสีกองลายสีกองลาย
โลด
มีกล่องนะ
สิไป เฮ็ดกินให้กิน เอาเสื้อผ้ามาหนึ่งให้คน
เนี่ย
เอา
เอาเลยลูกคัง
มา
หืม
ไม่เล่นลูกคัง
นี่มาแก้เสือเอาลูก
อืม
ยายลิ้วไปใช้
ไปไปสวรรค์จ้ามาแก้กระโปรงแก้เสือก่อนไปซื้อ
ยังทันมาอยู่ บ่าย
ผู้คนหลายเยอะ บ่ หมู่หลายบ่ อืม ม่วนบ่ไปห้องเรียนนะ
บักอ้ายเด้
อืม
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดบักอ้ายอย่าดื้อ
อ้าวเสือได้แบบนี้ เก้
โอ้ย ไปมาพารา กิน ตาเสือหายบ่โลด
เนี่ยลูกอีอันนี้แล้วมือ
โอ้ย
บ้านมันหลาย
ตลาดตลาด
กระปุ่นกูซื้อเลยเด้ที่พันน่ะถ้าบ่พ่อก็เอาอีกถ้าพ่อแล้วก็ยาย
เดี๋ยวมาขอบคุณอีกสิพันเนี่ย
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพอๆกับคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย